ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ดาวจีหยานนั้นตั้งอยู่ใจกลางของหมู่ดาวจีหยานแห่งนี้ ซึ่งมีสถานะที่สูงส่งเป็นอย่างมาก เหมือนเหมือนกับดวงดาวจักรพรรดิแห่งทางช้างเผือก ที่อยู่ในหมู่ดาวของทางช้างเผือก หลินเทียนได้ยืนอยู่ท่ามกลางห้วงจักรวาล ได้จ้องมองออกไป พร้อมทั้งรู้สึกยอมรับมันเลยว่า มันเป็นดวงดาวที่ไม่ธรรมดาจริงๆ อยู่ภายในพื้นที่หมู่ดาวจีหยาน และยังมีชื่อดวงดาวว่าจีหยานอีก นี่มันไม่ธรรมดาจริงๆนั่นแหละ เขาได้แต่พึมพำกับตัวเอง หลังจากนั้นเขาก็ได้แต่มองออกไปยังหมู่ดาวมากมาย ที่โคจรอยู่รอบตัวมัน เหมือนดังเหล่าผู้คนที่รายล้อมอยู่รอบจักรพรรดิยังไงอย่างนั้น หลินเทียนได้หยุดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่เขาจะก้าวเดินออกไป บุ้ม แรงกดดันของดาวดวงนี้มันรุนแรงถึงขั้นที่แม้แต่เขาปกป้องร่างกายเอาไว้ด้วยพลังเทวะ แต่ว่ามันก็ยังทำให้เขาต้องจุดประกายเปลวเพลิงขึ้นมาอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็เข้าไปถึงพื้นที่ภายในของดาวดวงนี้ กลุ่มเมฆสีขาวได้ล่องลอยตามอากาศ ขณะที่เขายืนอยู่กลางฟากฟ้าที่มีอากาศอบอุ่น เมื่อมองลงไปแล้วก็จะพบได้กับโลกขนาดใหญ่ที่ไม่รู้เลยว่ามันกว้างใหญ่กว่าดินแดนสวรรค์สิบชั้นกี่เท่า แถมยังมีพลังฉีที่เข้มข้นยิ่งกว่าเป็นไหนๆ สมและจริงๆที่เป็นถึงดาวแก่นกลางของหมู่ดาวจีหยาน ดวงตาของเขาได้ส่องประกายออกมา โลกอันกว้างใหญ่นี้เหมาะแก่การบ่มเพาะเป็นอย่างมาก เขายืนอยู่กลางฟากฟ้าอยู่นาน ก่อนที่เขาจะเหาะกลับลงไปที่พื้น ไม่นาน เขาก็ลงไปถึงพื้นผิวของดาวดวงนี้ ก่อนจะสัมผัสได้ถึงพลังฉีอันเข้มข้นยิ่งกว่าเก่า ภูเขามากมายที่เรียงรายกันสุดลูกหูลูกตา ขณะที่ต้นไม้เจริญงอกงามอยู่ทุกหนแห่ง ซึ่งมันให้ความรู้สึกไม่ธรรมดาจริงๆ นี่จึงทำให้เขาได้แต่ถอนหายใจออกมา เพราะว่าดาวดวงนี้มันยิ่งใหญ่มากๆ ไปที่หุบเขากลืนนิรันดร์ก่อนก็แล้วกัน เขาได้แต่พึมพำออกมา หลายปีก่อนหน้านี้ เขาได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับหุบเขาแห่งนี้มา ว่าภายในส่วนลึกของมันมีประกายแสงเจ็ดสีถูกส่งออกมาเป็นละลอกละลอก ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงมากๆว่ามันจะเป็นเศษเสี้ยวจิตวิญญาณของกระบี่ของเขา ดังนั้นแล้วการที่เขามาอย่างที่แห่งนี้ก็เพื่อจะตามหามันโดยทันที เขาอาศัยสอบถามผู้เชี่ยวชาญตามเส้นทาง จนไปถึงที่ตั้งของมันอย่างชัดเจน และเขาก็ไม่ลังเลเลยที่จะเหาะออกไปอย่างรวดเร็ว และระหว่างนั้นเขาก็ได้ฉีกมิติออกเป็นพักๆจนไปถึงที่แห่งนั้นได้ ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ต้องบอกเลยว่ามันดูไม่เหมาะกับชื่อว่าหุบเขาเลย ก็เพราะว่าขนาดอันยิ่งใหญ่ของมันนั้นตั้งอยู่ท่ามกลางเทือกเขามากมาย ซึ่งส่งกลุ่มหมอกแห่งความตายสีดำทมิฬออกมา เสมือนว่ามันเป็นดินแดนยมโลกเลยก็ว่าได้ เขามาถึงที่แห่งนี้ก่อนจะหันมาออกไป พร้อมทั้งอดรู้สึกขนหัวลุกไปไม่ได้ ที่นี่คือหุบเขากลืนนิรันดร์มันดูอันตรายจริงๆ เขาได้แต่คิดอยู่ภายในใจ ระดับพลังของเขาในตอนนี้อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิแห่งความว่างเปล่าตอนกลาง แถมยังเชี่ยวชาญทักษะฝังมังกร ดังนั้นเขาจึงได้เข้าใจสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างดี ว่ามันไม่ใช่หุบเขาธรรมดาธรรมดา แต่ว่ากลับเกิดขึ้นจากการก่อตัวของอาณาเขตสังหารที่ทรงพลัง และทำให้มันแทบจะกลายเป็นดินแดนสังหารเลยก็ว่าได้ และด้วยระดับพลังของเขาในตอนนี้ น่าจะเพียงพอเข้าไปในส่วนลึก เขาได้แต่พึมพำออกมา เป็นเพราะสถานที่แห่งนี้มันอันตรายเกินไป เขายืนอยู่กับที่ พร้อมทั้งเบิกเนตรแห่งสัจธรรมขึ้นมา พลางกัดฟันและก้าวเดินออกไป ที่นี่ไม่มีผู้คนอยู่เลยแม้แต่น้อย ซึ่งเขาเองก็ได้ก้าวเดินออกไปจากมุมมุมหนึ่ง และในเวลาเดียวกันนี้เอง ที่เมื่อเท้าของเขาย่างกายเข้ามาในที่แห่งนี้ ก็ทำให้กระบี่เทวะในทะเลความรู้ของเขา เกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรง ก่อนที่มันจะส่องประกายแสงเจ็ดสีออกมา และเส้นทางที่มันชี้นำออกไปก็คือ พื้นที่ด้านหน้าของเขา นี่จึงทำให้ร่างกายของเขาเกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรง พร้อมๆกับดวงตาที่เปล่งประกายออกมา ภายในที่แห่งนี้มีเศษเสี้ยวจิตวิญญาณของกระบี่อยู่จริงๆด้วย เขาได้แต่กำหมัดเอาไว้ เนื่องจากการตอบสนองของกระบี่นั้น มันเป็นอะไรที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างมาก เขาได้จ้องมองออกไป ก่อนที่เขาจะแน่นิ่งไปครู่หนึ่ง และก้าวเดินต่อไป การตอบสนองอย่างประกายแสงเจ็ดสีนี่มันทำให้เขายืนยันได้เลยทันที ว่าภายในพื้นที่แห่งนี้ มันจะต้องมีเศษเสี้ยวจิตวิญญาณกระบี่อยู่แน่นอน สายลมอ่อนๆได้พัดพากลุ่มหมอกสีดำผ่านไป อากาศภายในสถานที่แห่งนี้ค่อนข้างที่จะชื้น ซึ่งหลินเทียนเองก็ได้ก้าวเดินต่อไปอย่างช้าๆ เพราะเขายืนยันได้เลยว่ามันมีเศษเสี้ยวจิตวิญญาณกระบี่อยู่ภายในสถานที่แห่งนี้จริงๆ ดังนั้นเขาจึงได้ก้าวเดินลงไปอย่างพื้นที่เปียกแฉะแห่งนี้อย่างนุ่มนวล ณ ตอนนี้กลุ่มหมอกเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่พื้นดินจะเกิดการสั่นไหว พร้อมทั้งปรากฏงูยักษ์ที่มีร่างกายลายล้อมไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตายขึ้น จากพื้นก่อนที่มันจะกระโจนเข้าใส่หลินเทียน หลินเทียนได้โบกมือของเขาเหวี่ยงตบอัดมัน ก่อนจะมีเสียงเหมือนกับโลหะปะทะกันถูกส่งออกมาอย่างดัง นี่มัน มันถึงกับทำให้เขามีสีหน้าเปลี่ยนไปโดยทันที เป็นเพราะเขาในตอนนี้อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิแห่งความว่างเปล่าตอนกลางแล้ว แถมยังเป็นกายสังสารวัฏที่แข็งแกร่ง ซึ่งเขาไม่ได้อ่อนแอไปกว่าเขตแดนนิรันดร์อมตะ แต่ว่าฝ่ามือของเขากลับไม่สามารถทำอันตรายอีกฝ่ายได้เลย นี่จึงทำให้งูยักษ์ได้กระโจนเข้าใส่ทางเขาอีกครั้ง ครั้งนี้เขาไม่ได้ออมแรงแม้แต่น้อย ก่อนที่เขาจะส่งขึ้นกระบี่สุคนสวรรค์อันทรงพลัง พุ่งผ่านออกไป เสียงกระบี่คำรามได้ถูกส่งออกมาอย่างดัง ก่อนที่ร่างของอีกฝ่ายจะถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ แข็งแกร่งพอๆกับเขตแดนจักรพรรดิแห่งความว่างเปล่าตอนปลายเลยก็ว่าได้ เขาได้แต่พึมพำออกมา เมื่อมองออกไปยังเศษซากของมันแล้ว เขาก็ได้ก้าวเดินต่อไปภายในพื้นที่ส่วนลึกอย่างรวดเร็ว ยิ่งเขาเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้พบกับกลุ่มหมอกที่มันยิ่งหนาและก็เย็นขึ้น ห่างออกไปไม่ไกล เขาก็ได้พบกับร่างมนุษย์ ที่กำลังยืนอยู่ด้วยร่างกายที่ถูกรายล้อมไปด้วยกลุ่มหมอกสีดำ โดยที่ไม่ขยับไปไหน ซึ่งให้ความรู้สึกที่น่าขนลุกมากๆ นี่มันอะไร เขาได้ทำการมองสำรวจมันด้วยเนตรแห่งสัจธรรม ก่อนที่สีหน้าของเขาจะเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง